กบกับแอมเคยแอบไปรับกันแต่แด้เคยเป็นแฟนลุง
คุณลุงเอ้ยผมบอกเลยคุณโดนแผนซ้อนแผนละ
กบเขาบอกลุงด้วยว่าเขาไปกินข้าวกับเพื่อนมากบออกจากบ้านไปกลับมาตอนตี 2ตี 3แล้วลุงเปิดประตูห้องออกมาตอน7 โมงเช้ากบบอกเขาปวดหัวประมาณ11 โมงเขาแบบเหมือนจะอาเจียนเขาบอกว่าเขาร้อนรุ่มร้อนมากเกือบเที่ยงคืนเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วแล้วก็ถ่ายท้องแล้วเขากินน้ำอ่ะขวดประมาณ500 มิลลิลิตรอ่ะ20-30 ขวดเขากินคนเดียวของเขาอะค่ะ
คือมันร้อนอยู่ข้างใน
ก็เอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วเขาก็เสียชีวิต
คุณกบเองเนี่ยปกติแล้วเขากินยาอะไรยังไงไหม
กบไม่กินยาอะไรทั้งสิ้นกบไม่มีโรคประจำตัวกบเป็นคนไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่
มีคนส่งยาอะไรไหมเขากินบ้างไหม
เรื่องนี้ลุงไม่รู้นะเพราะเขานอนคนละห้องกับลุงลุงอะเห็นแฟนตัวเองตายด้วยติดเชื้อในกระแสเลือดมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหนึ่งปากเขาดำตัวเขาเป็นจ้ำเล็บเป็นม่วงท้องอืดไวมากสงสัยว่าน่าจะโดนยาตาย
ปกติก็เป็นคนที่มีเงินเก็บเงินที่ไหนอะไรยังไงไหม
กบอะใช้เงินสดเก็บอย่างเดียวค่ะไม่มีบัตร ATM ไม่มีสมุดธนาคารส่วนมากเขาจะชอบเก็บไว้ในรถแสน 2 แสน 3 แสน
ความเชื่อมโยงระหว่างกบที่คุณเข้าใจว่าแอมน่าจะวางยาเนี่ยคุณสงสัยจากอะไร
เพชรบอกว่ากบกับแอมเคยแอบไปรับกันตอนที่ว่ากบอยู่กับลุงลุงคิดว่าวันที่กบกินข้าวคงต้องไปรับแอม
แล้วตอนตายเนี่ยไปดูเงินในรถไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินไม่มีอะไรอยู่เลยนะฮะแล้ว
เหลือแต่สร้อยคอกลับบ้านมาอย่างเดียว5 บาท
ทีนี้เห็นบอกว่าตอนแรกที่มีข่าวออกมากบกับแด้เขารู้จักกันใช่ไหม
รู้จักกันไหมลุงไม่รู้แต่แด้เคยเป็นแฟนลุง
คือมันมีส่วนพัวพันกันมาอย่างนี้เลยเหรอแด้เป็นแฟนแอมแล้วครั้งหนึ่งเขาเคยคบกับคุณหลังจากที่กบ
เสียชีวิตได้3 เดือน
แล้วคุณรู้ไหมว่าแด้กับแอมเขาคบกัน
ไม่รู้ค่ะ
เพิ่งจะรู้ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนที่ว่าลุงเลิกกับแด้ไปมีผู้หญิงชื่อนุ้ยโทรมาหาลุงว่ารู้ไหมว่าแด้ตายแล้วลุงบอกว่าไม่รู้เพราะลุงเลิกกันไปแล้ว
คุณก็ไม่รู้ด้วยว่านุ้ยมีตัวตนจริงไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแด้เข้ามาหาคุณยังไง
เขาโทรมาหาเขาว่าไปเล่น Facebook เขาเจอลุงเขาเพิ่มเพื่อนลุง
คุณลุงเอ้ย ผมบอกเลยคุณโดนแผนซ้อนแผนละไปฟังอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันมีความเชื่อมโยงระหว่างแด้กับแอมและคุณจะเข้าใจเราต้องมาคุยกันทางป้าเต่าครับว่าทำไมความเชื่อมโยงว่าแอมกับแด้เนี่ยเขารู้กันเพราะมันมีการวางแผนทำหวยทิพย์หวยใต้ดินโดยเขาวางอุบายว่ายังไงฮะเขาบอกว่าเล่นหวยกันไปรับลูกค้ามาแล้วส่งมาให้กับทางคนที่แอมเนี่ยเขาจัดหาให้ชื่อว่าว่าวที่เขาบอกนี่คือรูปของว่าวนะฮะเจ้ามือใหญ่เนี่ยคือใคร
คือเคค่ะ
แล้วว่าวเนี่ยเป็นเอเย่นของเคอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เวลาที่จะซื้อเลขเนี่ยซื้อผ่านใคร
คุยกับเคค่ะ
และเห็นบอกว่าไปรับจากคนอื่นมาด้วยใช่ไหม
ก็แนะนำคนอื่นค่ะก็มีข้อตกลงอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าแทงยอดเยอะๆนะเดี๋ยวได้ทองด้วยจะได้ลดส่วนแบ่งอีก
ถ้าคนไม่ถูกเขาก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้เราอีก
มีค่าคอมอีกส่งไปให้ในเคคนนี้เยอะสุดเท่าไหร่ฮะ
700,000 กว่า
แล้วปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยพอเขาถูก8 ล้าน
คือ
9เคทำยังไง
ออกจากไลน์แล้วทำสลิปปลอมไปบอกคนที่ส่งหวยกับเขาว่าเขาจ่ายเงินแล้วเขาโกงคุณแล้วคุณไปจัดการกับเขาเองไม่ใช่เรื่องของผม
โอ้โห เขาก็ส่งมาให้ลูกค้าด้วยบอกเนี่ยจ่ายเงินป้าเต่าไปแล้วป้าเต่าก็ซวยดิในเมื่อเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าเคเป็นคนไม่ยอมจ่าย
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายป้าต้องมานั่งแบกที่ต้องจ่ายเงินแทน
ค่ะ8.9 ล้านถามแอมแอมก็บอกว่าหนูแค่แนะนำพี่ไม่เกี่ยวกับแอมแต่ก่อนที่จะส่งเขาบอกว่า
คือถ้าถูกเนี่ยหนูให้ตามให้ได้
ค่ะ
นี่คือส่งไปให้ทางฝั่งของแอมถูกไหมปรากฏคุณผู้ชมอ่ะเราขึ้นสลิปขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับตัวป้าเต่าเองเนี่ยยืนยันว่าโอนเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยให้กับนายเคไปแล้ว
ค่ะ คือสุทธิศักดิ์ภูลขวัญ
คุณผู้ชมครับสุทธิศักดิ์คูณขวัญคนนี้คือในแด้ที่เสียชีวิตไปแล้วครับนี่คือความเชื่อมโยงที่ผมพยายามจะให้คุณรุ้งได้เห็นนะครับ
หลังจากที่ทางฝั่งเจ๊เต่าเนี่ยไปสืบหาข้อมูลแล้วก็ไปหาแด้ที่บ้านแอมเขารู้สึกไม่พอใจว่าทำไมต้องมารามไปถึงสามีเขาที่เป็นตำรวจก็เลยอาจจะปิดปากก็ได้
มันอาจจะแด้เนี่ยสมคบคิดได้หนึ่งสองแด้ก็ถูกใช้เป็นเครื่องมืออีกคนหนึ่ง
อาจจะเลี่ยงธุรกิจเส้นทางการเงินหรือเปล่าแค่อุปโลกว่าแด้เป็นสามี
ต้องขออภัยครอบครัวทางคุณแด้ด้วยนะครับเพราะคุณแด้เองก็เสียชีวิตไปแล้วเราไม่ได้กล่าวโทษเรากำลังคุยกันอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่มันเป็นจริงถามพี่เต่านิดนึงแอมเขาได้มาบอกไหมว่าเคตายแล้ว
เขาไม่ได้บอกค่ะเขาบอกว่าพี่ยุ่งยุ่งอยู่เป็นเนื้องอกจะกลับมาช่วยเราติดต่อเจ้ามือรายใหม่ให้เรา
แอมเคยชวนไปทานข้าวไหม
ชวนค่ะไม่ไปค่ะ
ชวนไปหาร่างทรงด้วยค่ะ
ฤาษีนะ
ค่ะ
คิดว่าถ้าไป
อาจจะไม่รอด
ทางฝั่งของน้องคนสนิทของคุณทรายต้องการยืนยันข้อเท็จจริงแอมตอนแรกที่แม่บอกสนิทสนมกันว่า
ไม่ ได้สนิทค่ะคิดว่าน่าจะมาตีสนิทพี่ทรายแหละเพราะว่าพี่ทรายเป็นคนที่ทรัพย์สินเยอะมากค่ะมีแต่เพชร
สามีชื่อปีเตอร์นี่เป็นคนอเมริการวยมาก
รวยมากในการที่หนูออกมาวันนี้คือสามีพี่ทรายเนี่ยเชื่อว่าครอบครัวพี่ทรายเป็นคนทำอันนี้หนูถึงได้บอกว่าสงสารแม่เขามากเลยอะทำบุญใช่
มันไม่ใช่ จะมาพูดว่าจริงๆแล้วมันปีเตอร์มันไม่ใช่ครอบครัวพี่ทรายนะ
ไม่ใช่ค่ะพี่หนุ่มคิดว่าไงแอมเป็นคนไปรับที่สนามบินไปส่งพี่ทรายคนสุดท้ายที่คอนโดอะ
ขอโทษนะแล้วบ้านที่อยู่ที่นครปฐมอันนั้น
เป็นบ้าน
เป็นชื่อของใคร
เป็นชื่อพี่ทรายค่ะ
มีคนยืนยันว่าแอมขายไปแล้วนะครับเพราะคนที่ซื้ออยู่ในสายกับเราฮะ
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนบ้านกันแอมเนี่ยเขามาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยก็สังเกตได้ว่าแอมเนี่ยพยายามตีสนิทกับพี่สายคือชวนไปทำบุญไปวัดไว้เนื้อเชื่อใจกันจนขนาดที่ให้กุญแจแอมเป็นคนดูแลตึกหาผู้เช่าอะค่ะเข้ามาเช่าตึกเรื่องที่ว่าค่าเช่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไปถึงพี่สายไหมอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้แล้วพอมารอบสุดท้ายเลยเนี่ยที่แอมเนี่ยโทรมาบอกขายตึกเนี่ยก็คือแจ้งว่าพี่สายอะเสียชีวิตแล้วแล้วเนี่ยตึกเนี่ยซื้อไหมถ้าซื้อเนี่ยทางสามีเขาอะอยากจะขายนะแล้วก็อยากได้เงินสดเลยนะเพื่อที่จะแบ่งให้ทางญาติญาติพี่ทรายเลยโดยที่ทางสามีจะไม่เอาทรัพย์สินตรงนี้เลยจะแบ่งให้ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จริงค่ะ
แล้วด้วยความที่เราอ่ะก็คือเปิดร้านอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเราก็เลยซื้อไว้
อืม
เขาเสนอขายตึกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
3.5 ล้านค่ะจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะภายใน 7 วัน
ห้ามโอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ผมคุยคุณแม่คุณแม่บอกว่าตึกอันเนี้ยไม่ได้ถูกขายไปปีเตอร์ไม่น่าจะให้ขายแต่ผมเพิ่งจะมาทราบเนี่ยแหละว่าเขาขายเป็นเงินสดไปแล้วแล้วตึกเนี่ยเป็นชื่อของทรายคำถามคือ
ไม่ได้เลย
ใครเป็นคนเซ็นโอนให้คุณครับ
เป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อของพี่ทรายนะคะ เพราะว่าวันที่เราซื้อขายกันเนี่ยจะมีทางญาติของพี่ทรายมาด้วย น่าจะเป็นคุณพ่อหนึ่งคนนะคะแล้วก็น่าจะมีทนายเนี่ยเป็นผู้ชายนะวันนั้นแอมมาแจ้งมาแบบนั้นว่าเป็นทนายของคุณปีเตอร์ให้มาจัดการแทน
ไม่ใช่
เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเห็นบอกมันมีประเด็นเรื่องของทรัพย์สินที่อยู่ในตึกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็คืออย่างนี้นะวันที่เราตกลงซื้อแล้วเนี่ยกุญแจบ้านเนี่ยยังอยู่กับแอมภายในระหว่าง3วันที่รอเนี่ยค่ะเขาอะแอบมางัดแงะพวกแอร์หรือว่าของมีค่าในบ้านเนี่ยออกไปทั้งหมดเข้ามาทักเขาเขาก็บอกว่าทางญาติพี่ชายเนี่ยให้เขาเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเพราะตอนแรกเขาโทรมาขายเราเขาบอกว่าเขาให้ทั้งหมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีการเอาของในบ้านไปขายเอาไปแม้กระทั่งแบบซิงล้างจานสแตนเลสก็งัดเอาไปหมดเลย
สี่ตัว
ใช่
แต่ผมสงสัยอยู่อันนึงที่บอกผู้ชายที่เป็นพ่อเนี่ยพ่อจริงหรือเปล่า
อาจารย์ครับยังยืนยันคำเดิมใช่ไหมครับว่าโทษประหารตอนนี้
เหมือนเดิมแต่วันนี้จะเพิ่มเติมให้ว่าคดีนี้มันจะต้องฟ้องที่ศาลเนี่ยภายในวันที่19กรกฎาคมมันจะครบถูกฝากขังเนี่ย84วันภายในเดือนกรกฎาคมตอนนี้ต้องได้ฟ้องก่อนที่เขาบอกว่าเอาอยู่เอาอยู่ที่คุณทนายก็พูดนะถ้ามาตรฐานทนายความที่ดีเนี่ยเขาไม่ทุรนทุรายที่จะสู้ให้พ้นผิดพอฟ้องปั๊บถ้ารับสารภาพฟ้องวันที่19กรกฎาคมไม่เกินนั้นก็อาจจะไปตัดสินเดือนสิงหาหรือเดือนกันยาถามว่าในท้องเนี่ยออกหรือยังก็ยังไม่ออกมันจึงเข้าสิทธิประโยชน์ตามมาตรารอให้คลอดลูกเลี้ยงลูกระยะหนึ่ง3 ปีถึงจะลดโทษหลายคนที่ผมพบปะมาเขาบอกถ้าไม่ประหารเขาขออย่างหนึ่งได้ไหมติดให้จริงหลายคนบอกอย่าให้ออกมาเลยนะให้อยู่ในคุกจนตายอย่าให้ราชทัณฑ์ปล่อยก่อนเพราะเขาอ้างเหตุผลว่าก็ดูสมคิดสิครับฆ่าตั้งกี่ศพประหารชีวิตแล้วหลุดออกมาแล้วก็ฆ่าต่อฝากไปยังราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมนี่คือเสียงเรียกร้องของประชาชน
ครับ